โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับ อยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิม ก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้พี่เจจะตอบให้ทุกข้อความนะครับ ก่อนอื่นฝากแอปพลิเคชันเช็คผลบอลก่อนนะครับ เอส ซี ซี Live Score ครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์วิธีการโหลดไว้ด้านล่าง ไปเช็คผลบอลแบบทันใจฝากไว้ด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์คลิปแรกจัดไป สาม คู่เหมือนเดิมนะครับ ไปเริ่มที่เวลา สองทุ่มครับ ฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคาน เอ ไอ เค โซนาจะเปิดบ้านเจอกับคาลมาครับ โซน่าเนี่ย ยี่สิบห้า แต้ม เกมล่าสุดบุกไปเสมอเอลฟ์บอกมา สองสอง นะครับ ยังมีเซฟลาซันกองหน้าเป็นนิโคลัสเตฟานเนลลี่หัวหอกอาร์เจนไตน์เหมือนเดิม ในขณะที่คาลมาเนี่ย ยี่สิบเอ็ด แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอซิริอุสมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ โอลิเวอร์เบิร์กกับโรมาริโอนะครับ แนวรุกชาวบราซิลเป็นตัวทีเด็ด ฤดูกาลที่แล้วเจอกันโซน่าเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ครับ ผมว่าเกมนี้ยังไงก็ต้องเชียร์ เอ ไอ เค โซน่าครับ แม้ว่าคาลมาช่วงหลังจะฟอร์มดีมากนะครับ แต่ว่าโซน่าเล่นในบ้านยังไงก็น่าเชียร์ครับ ดีกรีรองแชมป์เก่า ผมว่าโซน่าจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้นะครับ อีกคู่หนึ่งเวลาเดียวกันครับฮัมมาบีจะเปิดบ้านเจอกับเอลฟ์บอกฮัมมาบี ยี่สิบสี่ แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มโกเทนบอกมา สามศูนย์ นะครับ เจเป้แอนเดอร์สันกองหน้าเป็นกุสตาฟลุกวิกสัน ในขณะที่ฝั่งของเอลฟ์บอก ยี่สิบ แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอ เอ เค โซน่ามา สองสอง นะครับ ซิมอนโอซันกองหน้าเป็นเพอร์เฟกต์นะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเอลฟ์บอกบุกชนะ สองศูนย์ ได้ซ้ำไปครับ คู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ฮัมมาบีเป็นต่อนะครับ เหตุผลเพราะว่าอันดับในตารางคะแนนดีกว่าครับ แต่ว่าเอลฟ์บอกช่วงหลังฟอร์มดีมากนะครับ ไม่แพ้มา ห้า เกมติด ผมว่าเกมนี้ก็ไม่แพ้อีกครับ เชียร์บอลรองอย่างเอลฟ์บอกจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ปิดท้ายที่เวลา สามทุ่มไปที่ฟุตบอลลีกของเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาครับ เป็นนัดเปิดฤดูกาลนะครับ โคเปนเฮเกนแชมป์เก่าจะเปิดบ้านเจอกับน้องใหม่ฮอเซนที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาครับ โคเปนเฮเกนชุดนี้ก็ยังมีวิกเตอร์คลาสเซนนะครับ กองหน้าเป็นเป๊ปบีเอลครับ หัวหอกชาวสเปนนะครับ ที่เป็นดาวซัลโวของทีมฤดูกาลที่แล้วเหมือนเดิม ในขณะที่ฮอเซนเลื่อนแชมป์ขึ้นมาในฐานะแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ มีคาสเปอร์เต็งสเตดแล้วก็อันเดสจาคอบสันเป็นคู่กองหน้านะครับ ผมดูแล้วเนี่ยเกมนี้ถ้าเอาตามแต้มต่อโคเปนเฮเกนเป็นต่อพอสมควรนะครับ เหตุผลเพราะเหมือนเก่งใหญ่เจอเก่งเล็กนะครับ เล่นในบ้านเกมแรกผมว่าน่าจะชนะได้ไปลุ้นเม็ดสองนะครับ ผมว่าประตูที่สองน่าจะมีด้วยนะครับ โคเปนเฮเกนดูเหนือกว่าพอสมควรครับ ผมว่าจะเปิดบ้านชนะขาดถึงสองประตูได้ สรุป สาม ทีมในคลิปนี้ครับ ชอบไปที่ เอ เค โซน่า เอลฟ์บอก และโคเปนเฮเกนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอมเมนต์คุยกันได้ แล้วก็อย่าลืมไลน์แอดของเรา วี ไอ พี เค แอล เอ็น ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย